เราเป็นโครงการที่แก้ปัญหานะครับความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะครับที่ยังไม่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะครับ เราต้องการหาทางเลือกนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมให้มากยิ่งขึ้น ประจวบเหมาะกับในปัจจุบันนี้นะครับในชุมชนเนี่ยมีการใช้สีวิทยาศาสตร์เข้ามาแทนที่นะครับกับสีธรรมชาติที่ได้จากห้อมนะครับงั้นเราก็เลยจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเราก็ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้จากห้อมธรรมชาตินะครับที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นภูมิปัญญาของจังหวัดแพร่ครับ การดำเนินงานนะครับนวัตกรเนี่ยเกิด Learning Platform นะครับที่เราให้ชื่อว่าแพร่โมเดลนะครับโดยเริ่มต้นจากตัว P นะครับวางแผนร่วมกันนะครับทำงานเป็นทีมนักวิจัยนะครับร่วมกับแกนนำแล้วก็คนรุ่นใหม่ภายในชุมชนนะครับต่อมาตัว H นะครับ Happiness นะครับการทำงานเนี่ยต้องมีความสุขในการทำงานนะครับทำงานในสิ่งที่เรารักนะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบร่วมกันนะครับกับตัวนวัตกรนะครับที่จะขับเคลื่อนผลงานไปด้วยกันต่อไปนะครับตัว R นะครับ reinforcement นะครับคือการหนุนเสริมนะครับการทำงานร่วมกันนะครับหรือการให้แรงเสริมนะครับกับตัวนวัตกรนะครับว่าเราจะต้องมีการขับเคลื่อนนะครับเพื่อสู่ความสำเร็จร่วมกันตัว A นะครับ Active นะครับการคล่องแคล่วนะครับในการทำงานเชิงพื้นที่นะครับเราได้ตัวนวัตกรเนี่ยที่เป็นคนในพื้นที่นะครับก็จะมีความสามารถในการที่จะทำงานนะครับเชิงพื้นที่ตัวที่สี่นะครับ evaluation นะครับเราก็จะต้องมีการประเมินการทำงานนะครับให้บรรลุจุดประสงค์นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับในระหว่างการทำงานอันนี้เราก็จะเกิดมาเป็นแพลตฟอร์มนะครับการเรียนรู้ของเราที่ชื่อว่าแพร่โมเดลครับ จากการดำเนินการวิจัยนะครับเราก็จะมีคุณลักษณะนะครับของตัวนวัตกรที่เกิดขึ้นมานะครับที่เราเรียกว่า ห้า ซี นะครับ C แรกเนี่ยครับก็คือ Community นะครับ เราใช้ชุมชนเป็นหลักนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถนะครับของตัวนวัตกรนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับตัวที่สองนะครับก็คือตัว Change นะครับคือสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับนวัตกรเนี่ยจะต้องมีความที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับในตัวสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็ที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนนะครับอันที่สามนะครับ collaboration นะครับคือการสร้างความร่วมมือนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับนอกจากนวัตกรจะทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยนวัตกรเนี่ยจะต้องไปทำงานร่วมกับแกนนำชุมชนแล้วก็ตัวชุมชนเองนะครับที่เป็นประชาชนนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับเขาตัวที่สี่นะครับคือ clean นะครับต้องมีความซื่อสัตย์โปร่งใสนะครับเพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับตัวสุดท้ายนะครับ commitment นะครับคือทำงานอย่างมุ่งมั่นนะครับก็คือจะต้องมี เข็มทิศในการทำงานร่วมกันที่จะสร้างการที่จะอนุรักษ์และการขับเคลื่อนการสร้างรายได้ให้กับชุมชนภายใต้ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อม
ในกระบวนการนะคะในการพัฒนานวัตกรเนี่ยเราก็เริ่มจากนะคะการคัดเลือกนะคะสมาชิกในกลุ่มนะคะที่มีคุณสมบัตินะคะในการเป็นนวัตกรในชุมชนนะคะในส่วนของการสังเกตนะคะในเรื่องของทักษะการปฏิบัติงานนะคะในการสื่อสารนะคะการมีปฏิสัมพันธ์นะคะจากนั้นนะคะเราก็ผ่านกระบวนการในการพัฒนาโดยการที่ทางงานวิจัยเนี่ยได้สนับสนุนการเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำนวัตกรรมต่างๆนะคะ มาใช้ใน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 กระบวนการนะคะแล้วก็ในการสร้างโอกาสให้กับนวัตกรเนี่ยให้เป็นวิทยากรนะคะรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากงานนวัตกรรมนะคะแล้วก็โดยมีวิทยาชุมชนสงขลาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนะคะผลที่ได้นะคะจากนวัตกรชุมชนเนี่ยเราจะเห็นว่านวัตกรเนี่ยจะมีทักษะในส่วนขององค์ความรู้มากขึ้นนะคะมีทักษะในการสื่อสารมากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนมากขึ้นนวัตกรรมที่เรานำมาใช้นะคะเป็นนวัตกรรมด้านความรู้นะคะในเรื่องของกระบวนการการสร้างสรรค์สีย้อมธรรมชาติ และก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงการเพิ่มช่องทางทางการตลาดนะคะในส่วนของการสร้างสรรค์สีย้อมธรรมชาติเนี่ยค่ะเราก็สร้างนะคะในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยในเรื่องของการที่จะให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยมีการวิเคราะห์บริบทของชุมชนนะคะว่าชุมชนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะมีการสร้างกิจกรรมในการเรียนรู้นะคะการทดลองนะคะโดยการนำเอาวัสดุที่อยู่ในพื้นถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเปลือกยางพารานะคะหรือว่าเปลือกสตอที่หาได้มากนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะรวมถึง ผลหมากนะคะนำมาทดลองนะคะเป็นกระบวนการย้อมนะคะแล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็จากนั้นนะคะเราได้เส้นด้ายเนี่ยที่ได้จากการย้อมธรรมชาติเนี่ยนะคะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ จากโครงการวิจัยที่ทางวิทยาลัยชุมชนเข้ามาสนับสนุนนะคะก็ได้นำขั้นตอนกระบวนการการย้อมสีจากธรรมชาติโดยนำวั วัสดุภายในธรรมชาติของเราเนี่ยค่ะนำมาย้อมเราสามารถกำหนดต้นทุน ของเส้นด้ายแล้วก็เราสามารถกำหนดราคาขายของผลิตภัณฑ์ของเราได้ ทำให้ กลุ่มเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยปีหกสามเรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะต่อปีแล้วก็พอปีหกสี่เนี่ย เฉพาะหกเดือนแรกเนี่ยเราได้มาแล้วถึง เก้าหมื่นหกพัน บาทแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้มีแนวโน้มว่า รายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ ภายในกลุ่มเนี่ย ทางสมาชิกกลุ่มเนี่ยก็ชอบสนุกที่จะ เรียนรู้การย้อมเส้นด้ายแล้วก็คือให้ความร่วมมือแล้วก็มีความสามัคคีเพิ่มขึ้นภายในกลุ่มด้วยค่ะ
ชุมชนบ้านไทรงามและบ้านสุขเจริญ ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ได้สืบสานวิถีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาด้านผ้าทอออกมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชน
จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่มีการปลูกดอกดาวเรืองขายตัดดอกจำนวนมาก เมื่อถึงฤดูกาลตัดดอก จะมีดอกดาวเรืองที่ตกเกศจากการตัดดอกขายจำนวนมาก ดอกดาวเรืองยังมีสรรพคุณช่วยดูแลผิวพรรณ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิว แก้ผื่นคันและอาการระคายเคืองต่างๆ
กลุ่มผ้าทอชุมชนบ้านไทรงาม และผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติบ้านสุขเจริญ สรรสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของผ้าฝ้าย เป็นผ้าทอ มัดย้อมสีธรรมชาติจากดาวเรือง ทอและมัดด้วยฝีมือคนในชุมชน พัฒนาลวดลายด้วยตนเองจนชำนาญ ขบวนการย้อมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน เป็นหลักโดยเฉพาะดอกดาวเรือง เป็นดาวเด่นในการทอและมัดย้อมของชุมชน